เอาเงินมาหมื่นเก้าขับรถออกรถอะไรวะเนี่ย รถใครวะ รถใครรู้ไหม รถใครวะ ลูกค้ามา turn เหรอ นี่หน้านี่รถใครเนี่ย
รถลูกค้ามา turn นะคะ
มา turn เหรอ turn กี่บาทวะเนี่ย ขายโม่ๆซั่วๆไปเอาหมื่นเก้าพอไป หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทไปไป จอดอยู่ก็รกหูรกตา หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทไป เงินมารถไปแอร์เย็น ภาษีไม่ขาดเกียร์เราเนี่ย โอ้เกียร์ออโต้ด้วยวะ เกียร์ออโต้หมื่นเก้าไป โอ้ เบาะอย่างนุ่ม หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพอหัวใจรัวๆมาไป ให้มันจบวันนี้ไปมาแย่งกันไป วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่เบ็ด แปดแปด วันอาทิตย์ที่แปดเวลาเที่ยงตรงนะตอนนี้นะวันอาทิตย์ที่แปดเดือนมิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาเที่ยงตรงนะ ฟังวันฟังวันละ จำไว้เลยนะคลิปแม่งกูโพสต์สามปีที่แล้วยังทักมาซื้อรถกูอยู่เลยอันนั้นก็เข้าใจได้บางทีลูกค้าเนี่ยผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยได้เล่น TikTok เขาก็ไม่รู้เขาก็โทรมาถามแล้วก็บอกขายแล้วก็วางหูไป เจอประเภทสองอาทิตย์โทรมา แม่งหน้าม้าขายไม่จริง วันนี้วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนา มาเลยเวลาเที่ยงอยากได้มึงขับรถมาเลยตอนบ่ายให้ถึง เอาเงินมาหมื่นเก้าขับรถออกไปรถพร้อมเล่มพร้อมไปเกียร์ออโต้แอร์เย็น